โอเคขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า พี่น้องเมื่อเบิงโลกะ เพิ่นจ้างมันละหาบาท พี่น้องเข้ามาหลายหลายเด้อจ้า พูน มาโลกาซอยกันเด้อเพิ่นจ้างมันละหาบาท
มามาโลกา
บ่อั้น รับบ่อั้นจ้ามา เงยหน้าขึ้นสวัสดี เอฟ ซี หน่อย
มามื้อนี้เด้บ่แม่นมามื้ออื่น มาสวยมาสวย
<laughs> จ้ามาโลกามาโลกาซอยกัน เพิ่นจ้างมาละหาบาทเด้อจ้า ผู้น่ะหัวหน้าใหญ่ทั้งนางทั้งหลกจากหลกหลาย อ่ะสวัสดี เอฟ ซี เพิ่นเนี่ย
สวัสดีจ้า เอฟ ซี
<laughs> กากะงามงามกาพ่อใหญ่ตาไม่ใหญ่ล่าก็ได้แต่มันงามคัก
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาโลกาซอยกันมื้ออื่นสิดำงัวกินหมู
พี่น้อง เพิ่นนั่น เพิ่นโลกาเพิ่นบ่ได้เอาน้ำกัดเอาไผมันพุ่นเป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่หัวสักทวนทวนผู้ใดก็ย่านบ่ได้หลายจ้ะ พี่น้องมาเบิงมาเบิง ยังกะฮอดว่ากินข้าวโดน ซาแม่นนั่นซาแม่นจ้างรายวันจ้างกับว่าไรลงปานนี้ พี่น้อง เออมาเมืองมาเมืองพี่น้อง กล้าตาหนึงแล้วสิเบิดมือนี่โจงไว้ให้เขาหน่อยนี่เด้อ กล้าขาดโจงให้สันน้ำเนี่ย ป้ามมาหลงกันบ่พี่น้องนี่มันคือจัง อันนี้ซื้อว่าเบ๊ะอันนึงซื้อว่าเตี้ยอันนึงซื้อว่า หลงกันนะแม่เนาะ แล้วจ้า โลกาโลกากางามคักๆพูดนะจ้าเบิ้ง รับบ่อ่านเด้อจ้าผู้ใดอยากมาก็มาเด้อ พี่น้อง โอ้เจ้านี่ก็ได้หลาย ได้จังมันละอีละ ที่เอาเจ้าเจ้าเห็นพ่อหาสิบเด้อ จ้าคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า